สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมารีวิวหลังจากที่พีใช้งานมาว่าทำไมมือถือเจ้าตัวนี้น่าซื้อน่าใช้งานเจ้าตัว Xiaomi Redmi Note สิบสาม กับราคาที่พีซื้อมา สี่พันสองร้อย บาท บางที่ราคามันอาจจะขึ้นจะลงนะครับผมอยู่ที่โปรโมชั่นของทางแอป พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาใต้คลิปนี้นะผมก็จะเป็นตัว POCO เอ็ม หก Pro ถ้าบางคนค้นหาอาจเจอของปลอมผมแนะนำว่าให้กดซื้อผ่านลิงก์ที่พีแนบให้ด้านล่างคลิปนี้เป็นเครื่องศูนย์ Thai เพราะว่าพีก็กดมาจากลิงก์ด้านล่างที่พีแนบให้นั่นแหละผมมาดูว่าทำไมจึงน่าซื้อและพีใช้งานมารู้สึกแฮปปี้มากกับเจ้าตัวนี้ Redmi Note สิบสาม อย่างแรกคือ Body ครับ Body สไตล์ของตัว Xiaomi ดีไซน์แบบมินิมอลครับ รู้สึกว่าเก็บ detail ในการเกรดสี ซึ่งพีใช้คือสีเขียวพาสเทลครับ บอกว่าเป็นสีสันของตัวเครื่องที่มันลงตัวจริงๆครับ โมดูลกล้องตรงนี้อ่ะรู้สึกว่าเป็นสีเขียวที่ตัดออกมาทำให้รู้สึกถึงความพรีเมียมของตัวเครื่อง กล้องหลังผมมาให้ถึง หนึ่งร้อยแปด ล้าน ซึ่งความคมชัดบอกเลยว่าสุดยอดมากครับผมตัวนี้นี่ครับ ดูครับว่ามือถือสีมันสองนะ แต่เก็บ detail ของตัวเครื่องอ่ะคือดีมากครับ แล้วก็ในกล่องจะแถมหัวชาร์จสายชาร์จ แล้วก็แถมเคสเป็นเคสสีดำมาให้ด้วยผม ซึ่งใครหลายคนก็รู้สึกว่า feeling มันคือดีครับผมในการจับเคสตัวนี้นะครับ นี่นะครับดูเกรดวัสดุครับ ซึ่งมันดีมากครับ อันนี้พีใช้จริงๆนะผมก็จะมีรอยต่างๆครับ ซึ่งอันนี้เป็นรอยนิ้วมือเฉยๆครับ เราสามารถเช็ดออกได้ ฝาหลังสวยงามมากครับ นี่ครับ ด้านข้างผมเป็นสีเขียวครับ ตัวนี้ผมเป็นปุ่ม power ลดเสียง เพิ่มเสียง แล้วก็มีเลนส์ ไอ อาร์ นะครับ ลำโพงอีกหนึ่งตัว ลำโพงสองตัวด้านหลังนะครับ นี่ครับ ด้าน ด้านบนกับด้านล่างผมตัวนี้ แล้วก็รูหูฟัง สามจุดห้า ครับ ซึ่งครบจบครับ พอร์ต Type C ช่องใส่ซิมครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้พีรู้สึกแฮปปี้มากในการใช้งานกับมือถืองบ สี่พันสองร้อย แต่ได้เกินคาดครับ คือสเปคมันเกินคาดมากครับผมตัวนี้ใช้ตัว ซี พี ยู ครับผมตัวนี้ Snapdragon หกแปดห้า เล่นเกม อาร์ วี พันหกสิบ เฟรม บอกเลยว่าสบาย สังเกตไหมว่าหน้าจอครับ พร้อมกับหน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว หน้าจอ AMOLED สู้แสง หนึ่งพัน นินอัพครับผมบอกเลยว่าตัวนี้คือสุดยอดนะครับผม สแกนมือปุ๊บ ที่บริเวณหน้าจอ ซึ่งในการปลดล็อกก็ถือว่าพีใช้งานมาโคตร work work มาก เร็วทันใจรวดเร็วผมตัวนี้ในการใช้งาน และหน้าจอครับ สีสันบอกเลยว่าจัดจ้านและมีความสวยงามของหน้าจอมาก AMOLED แสดงผลและขอบจอมีความบางครับ คืออารมณ์เดียวกับใครใช้ตัว POCO เอ็ม หก Pro ก็คุ้มนะ สี่พันแปดร้อย ครับ บอกเลยว่าพี่จะขอแนบลิงก์เจ้าตัว POCO เอ็ม หก Pro ใต้คลิปด้วย มันคุ้มจริง ทั้งสองตัวนี้นะครับผม บอกเลยว่าคุ้มจริงครับ นี่ ครับ และพี่ผมก็ใช้ตัวตัวนี้ครับ พี่ก็ใช้เหมือนกันครับผมนี่ครับ Poco เอ็ม พี่ก็ใช้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันใช้ดีมากตัวนี้นะครับ ใช้ดีครับผมใช้ดี ซึ่งพี่ก็ใช้อยู่ครับผม บอกเลยว่านี่ครับ ให้ดูเลยว่าหน้าจอสีสันของมันคือสุดจริงครับ แล้วก็กล้องครับผม ซึ่งพีไปใช้มาในการถ่ายรูปครับ รู้สึกว่ากล้องกล้องหน้า สิบหก ล้าน บอกเลยว่า skin tone ของกล้องหน้า สิบ เต็ม สิบ ครับ คือดีจริง ดีแบบไม่ต้องไปอวยอะไรมาก ตามภาพได้เห็นเลยครับ จะไปอวยอะไรมากมากมายครับ คือมันคุ้มก็คือคุ้มครับ คือบอกเลยว่าโคตรประทับใจในการใช้งานตัวนี้ครับ รู้สึกว่ามันใช้งานก็คือดีจริงครับ กล้องหน้าโคตรดีครับ แล้วก็ทำ bokeh ของกล้องหน้า มันสามารถจับโฟกัสหน้าชัดหลังเบลอด้วย ซึ่งบอกเลยว่าสเปคตัวนี้คือเกินคาดจริงครับ นี่ครับถ้ากล้องหลังก็ดีผม ในการปรับโฟกัส เราสามารถปรับตัว Portrait นะผมความชัดของค่า F ได้ด้วย ซึ่งพีว้าวมากกับมือถือ rate นี้ แต่สามารถทำได้ ซึ่งซอฟต์แวร์เป็น Android สิบสี่ เป็น HyperOS ของตัว Xiaomi บอกเลยว่าลื่นไหลครับ อันนี้รุ่น base model นะ แรม หก จิก กับ ROM หนึ่งสองแปดสับพีบอกเลยว่าเพียงพอในการใช้งานผม ในการจับโฟกัสของต้นไม้ใบหญ้าที่พี่ใช้งานมา บอกเลยว่ามันจับโฟกัสของต้นไม้ใบหญ้าออกมาได้อย่างดีมากครับ และเจ๋งจริงครับ ดูครับ ดูครับพี่ผมขอถ่ายหนึ่งร้อยแปดล้านที่น้องหมีนะผมดู นี่ปึ๊บ นี่ครับวิดีโอผมตัวนี้ก็สามารถบันทึกได้เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าฟังก์ชันต่างๆ โคตรเยอะครับผมมีเหมือนโปรด้วยภาพบุคคลครับหน้าชัดหลังเบลอ นี่ครับ ดูว่าความคมชัดของรูปภาพ หนึ่งร้อยแปด ล้านครับ คือเราสามารถเห็นเนื้อผ้าของโบที่ระยะไกลของตัวหมีได้ ซึ่งบอกเลยว่าสุดมาก คือมันสุดจริงครับ คือเป็นมือถือที่พีอยาก present จริงๆว่ามันใช้งานได้ work มากเรื่องกล้องครับ เล่นเกมนี้บอกเลยว่ากลางๆต่ำๆเนาะ อาร์ วี เนี่ยเปิด หกสิบ เฟรมบอกเลยว่าสบายครับ Genshin Impact ปรับกลางๆ ต่ำๆ ถือว่าเพียงพอ ปรับเป็น เอช ดี สำหรับ พับจี Mobile เพียงพอครับ Free Fire ปรับไปสูงสุดแล้วผมสบายหายห่วง เล่น Facebook เล่น ไอ จี แอปธนาคารต่างๆ support ทุกแอปที่ผมบอกเลยว่าตัวนี้คือดีมาก Netflix เป็น แอล หนึ่ง ซึ่งบอกเลยว่า work จริงครับ นี่ครับ แอล หนึ่ง ครับ แล้วก็นะครับตัว YouTube ผมตัวนี้สามารถฟังเพลงในการปรับ Equalizer ผมที่ตรงนี้ได้นี่ครับ พีปรับปุ๊บ สามารถแต่งได้นี่ครับ เก้า รูปแบบครับ ปรับแต่ง Rock Jazz Pop Classic Hip Hop Blues Electronic Metal ครับผมในการปรับถือว่าสุดยอดมากครับผม อันนี้แบบไม่อวยเลย แล้วก็ในการเชื่อมต่อ Wi-Fi ผม เราสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi เวอร์ชัน สี่ Wi-Fi ห้า ได้ โดยการ Connect บอกเลยว่า Connect ง่ายมากครับ ตอนนี้พีรู้สึกว่าแป้นพิมพ์อ่ะมันง่ายครับ ซึ่งตอนนี้พีก็ทำการเชื่อมต่อผมผ่านตัว Wi-Fi ครับ รู้สึกว่าในการ Connect มันเร็ว และมันทันใจพีมากครับผมตัวนี้นะครับนี่ครับ พีผมจะขอทำการค้นหานะผมตัวนี้ปึ๊บ นี่ครับ ดูครับว่าเสียงมันจะเป็นไงบ้างครับ บอกเลยว่าลำโพงสองตัวของเจ้าตัวนี้เสียงคือกระหึ่มแน่นอนครับ
Even when you feel slow, You can still go, even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway.
เห็นว่าเสียงคือใช้ได้มากๆครับผมแล้วก็เสียงสำหรับพีเสียงเบสเสียงกลางคือจัดเต็มมากและหน้าจอผมหน้าจอตัวนี้หน้าจอ AMOLED สามารถรับชมผมตัว YouTube ได้คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับผม หกสิบ เฟรมสำหรับพีก็ถือว่าเพียงพอผมในการใช้งานและสีสันของหน้าจอบอกเลยว่าจัดจ้านแล้วก็สู้แสงคือดีมาก The best ของ The best มากครับใช้งานโคตรดีและการแจ้งเตือนสำหรับพีถือว่าแจ้งเตือนดีมากครับผมตัวนี้ขอชื่นชมแต่ก่อนเนาะตัว Xiaomi อาจแจ้งเตือนไม่ดีครับตอนนี้คือบอกเลยว่าแจ้งเตือนคือดีมากปรับปรุงขึ้นจากเดิมจริงครับและหน้าจอคือสวยจริงนะครับเนาะบอกว่าเลยว่าคุ้มจริงครับ สี่พันสองร้อย บาทครับผมบางทีเนาะราคาอาจจะขึ้นจะลงนะครับพี่งดดราม่านะว่าราคานี้ราคานี้นะครับผมก็คือพี่ซื้อมาทางจริงราคานี้นะครับแล้วก็ผมพี่ชอบอีกคือเรื่องแบตครับแบตให้มา ห้าพัน แอมป์กับตัว Fast Charge บอกเลยว่า Fast Charge คือเร็วมากครับผมในการใช้งาน สามสิบสาม วัตต์ก็ถือว่าเพียงพอผมสำหรับพีเนาะในปีนี้บอกเลยว่าครบจบใช้งานคือ work แบตคืออึดมี เอ็น เอฟ ซี ในการแตะจ่ายต่างๆครับตัวนี้บอกเลยว่าเป็นมือที่พีรู้สึกว่ามันคุ้มแน่นอนในการใช้งานผมสำหรับนี้ขอบคุณครับพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างคลิปนี้สำหรับนี้ขอบคุณครับ